จ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ รอยยิ้มในตาหวานฉ่ำจ้ะเพื่อนๆ ปลูกผักไทยบ้านเราในต่างแดน บ่ยากและก็บ่ง่ายนะคะ แต่ว่าก็ใส่ความพยายามหลายจ้ะ ตอนนี้ได้เวลาเอาต้นมะกรูดออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ผักกระถินเนาะจ้ะ แล้วก็ไอ้ต้นบักนาวฝรั่งเนาะจ้ะ ผักที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เนาะจ้ะ ปลูกใช้เวลาหลายปีนะคะ เพื่อจะมาถึงจุดนี้ อุปสรรคก็ผ่านมาได้โดยดีจ้ะเพื่อนๆ แนะนำจะเอากล้องหลังให้เบิ่งนะจ้ะว่าเพิ่นสวยงามขนาดใดเนาะจ้ะ เพื่อน กระถางเนาะค่ะเพื่อนๆ ตอนน้ำกลับมาจากเมืองไทยนะคะ มีเรื่องเล่าด้วยจ้ะ หมู่ที่เพิ่นมาอันเพื่อนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่เพิ่นมารดน้ำผักให้ เป็นเพื่อนฝรั่งเนาะจ้ะ บ่แม่นคนไทยนะคะ เพิ่นมาหดน้ำให้ เพิ่นก็ตกใจนะคะเพื่อนๆ เพิ่นหล่นลงหมดจ้ะ แต่พอน้ำมาฮอด น้ำก็คือแบบน้ำเฮ็ดฮอร์โมนให้เพิ่นเนาะค่ะเพื่อนๆ มาถึงก็ฟ้าวเฮ็ดฮอร์โมนเลยจ้ะ ทั้งหมดนี้เป็นฮอร์โมนจากไข่ แล้วก็ถ้าบ้านเฮาก็M150 ลิโพเนาะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผงชูรสนะคะ สามอย่างนี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วน้ำก็ทำเสร็จแล้วก็เจาะลงไปข้างล่างจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ประสบการณ์ตัวเองเนาะ ก็จะมาแชร์กันนะคะ เจาะไปแล้วตรงฮากเพิ่นนะคะ ตรงรากต้นมะกรูดเนาะจ้ะ น้ำก็เทลงไปจ้ะ ก็รดน้ำสองมื้อครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแต่มื้อใดอากาศร้อนแฮงๆ ก็ทุกมื้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อใดอากาศเย็นแน่ก็รดบ่หลายจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าผักที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่น้ำมาออกมาข้างนอกเนาะค่ะ ปีนี้เฮ็ดหยังแน่ก็ปวดเอวนะคะ แฟนน้ำแล้วก็ปวดขาเนาะค่ะ หน้าหนาวมาเฮาจะเอาไปไว้ตรงนี้ค่ะ อยู่นี่เพิ่นเอิ้น Winter Garden เนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ประสบการณ์ของน้ำที่ปลูกเนาะค่ะ ได้ใหญ่ขนาดนี้ อันบ่แม่นอันง่ายๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นหน่วยเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าปีใดมันหลายสิ ก่อนน้ำจะกลับเมืองไทยสิ น้ำก็เก็บไปฝากร้านอาเซียนเพิ่นขายเด้อจ้ะ ถ้าหน้าร้อนมากก็เอาออกมาข้างนอกจ้ะ ตามจริงล่ะ น้ำต้องเอาไปตรงมุมนู่นจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยอันยกของหนัก ทั้งอันแฟนน้ำทั้งน้ำเองบ่ได้หลายปานใดจ้ะ ก็เลยเอาไว้ไกลๆนะคะ มาถึงแฟนน้ำแล้วก็ตัดแต่งกิ่งอันนี้คือดอกไอ้ โอ้ย เดี๋ยวด้วยจ้ะเพื่อนๆบางเทื่อน้ำบ่ได้แกงเลยจ้ะจักเป็นอีหยังสมอง ดอกลาเวนเดอร์จ้ะมาแล้วสมองมาแล้วค่ะ ตัดแต่งเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เริ่มจะออกดอกออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นมะเขือเทศที่น้ำ ไป ซื้อมานะจ๊ะเพื่อนๆจากร้าน เพาะชำขายเป็นร้านปีโอจ้ะ คือน้ำ ทุกๆปีนะคะน้ำก็จะปลูกจังซี่ละค่ะสี่กระถางพอได้ยามมื้อเช้าได้เก็บ ไปกินกับอาหารเช้าจ้ะเพื่อนๆคือ น้ำจะปลูกต้นมะเขือเทศนี่เป็น ชนิดลูกสีดำเนาะจ้ะอยู่นี่เพิ่นเอิ้น black tomato เนาะจ้ะ แล้วก็น้ำจะปลูกเป็นไอ้ ผักไอ้โหระพานะคะเป็นพี่เลี้ยงจ้ะ นี่ค่ะ น้ำผึ้งเอาลงดินมื้อวานจ้ะเพื่อนๆแล้วก็รดน้ำไป โหระพาแดงนี่ ปีที่แล้วเนาะค่ะน้ำปลูกเนาะจ้ะ เราก็เก็บไปกินกับลาบรู้สึกว่ารสชาติเพิ่นอร่อยนะคะ ก็ปีนี้ก็เลยเอามาปลูกอีกจ้ะ ปลูกสี่กระถางจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆมุมนี้ก็จะเป็น เหมือนเราอยู่ใน สร้าง สวนหลังบ้านนะคะเพื่อนๆเหมือนเราอยู่ใน สวนผลไม้แล้วก็ผักนะคะเพราะว่าหน้าร้อนมากแล้ว เป็นอีหยังที่ โดยส่วนตัวน้ำจะมักปลูกจังซี่ค่ะเพื่อนๆปลูกแล้วก็เฮามานั่งเล่นเนาะจ้ะ ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้เนาะค่ะ นั่งชมดอกไม้ชมผลไม้นะคะ เริ่มแดงแน่ละจ้ะอันนี้เป็นกรูดเบอร์รี่เนาะจ้ะ ถ้าน้ำ ว่าผิดก็กราบขอโทษไว้ในที่ดีด้วยจ้ะ โรสแมรี่ปีนี้น้ำก็ซื้อมาปลูก2ต้นจ้ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอันนี้บักคือกันกับบักยมบ้านเฮาด้วยจ้ะรสชาติมันนะคะ นี่จ้ะเพิ่นยังมาท่าน แดงนะคะเพิ่นยังมาท่าน ฉ่ำนะคะ แดดออกมานิดนึงแล้วจ้ะผักกระถิน น้ำกระปลูกใส่กระถางคือกันจ้ะตามจริงอยากเอาลงดินอยู่นะคะแต่ว่า ยามหนาหนาวมาก ยามเพิ่นตายนะคะเพื่อนๆน้ำมีอยู่สี่กระถางจ้ะ เอามาเลี้ยงกันไว้เพิ่งเอาเพิ่นออกมาจาก winter garden จ้ะ สั้นละค่ะเพื่อนๆ อัปเดต มาแชร์ประสบการณ์อยู่เมืองนอกแล้วจากปลูกผักบ้านเฮานะคะ Nam สิจบคลิปไว้นำต้นผักกระถินเด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ มีข้อคิดเห็นอีหยังก็เขียนมาใต้คอมเมนต์เด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็จบ ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย